สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงว่างามก็ละวันนี้พญเดงก็เห็นงูสิงครับพี่น้อง งูสิงตัวหนึ่งมันกินอย่างเอี่ยมวุ้นบ่ไป บ่แล่นไปแล่นมาเลย เฮ้ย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 สู่คนตัวนี้ไหม งูสิงก็สู่คนนะพี่น้องบางคนน่ะฮึบ เฮ้ยเฮ้ยพญเดงไม่ได้จับไว้นะครับพุ่นน่ะ ฮึบ มันหนาว ช่วงนี้อากาศหนาวครับงูก็จะออกมาตากแดดแน่หน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้งูบ่มีพิษดอกครับพี่น้องเป็นงูสิง สิงเสียน้อย นี่นี่ ว้ายเฮ้ย ฮึบ สู่คนนี่ครับงูสิงอะไรคนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ยเฮ้ยคนน่ะคนน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ โอ้ รุนแรงครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ อันนี้พระเดชก็จะปล่อยเขาป้าก็แล้วพอน้องคน ปล่อยเขาโป่งเขาป้าสู้กับธรรมชาติครับ โอ้เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้อง เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ฮึบ น้องพี่น้องยกคอฮึบเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ เข้าป่าเข้าป่าพี่ไป ไปไปเข้าป่าไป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  เข้าป่าเข้าป่า ไปไปเร็วเร็วมันหนาว ไปไปเข้าป่าไป ไปไปไปช่วงนี้อากาศหนาวครับพี่น้องมันก็งูก็ออกมาตากแดดตากอย่างนี้ไปไปเข้าป่า ให้ช่วงนั้นลาไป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 โอ้ไปเลยพี่น้องคนน่ะ หลุดหลุดหลุดไปแล้วพุ่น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 โอ้ไปไปเข้าโอ้เข้าป่าไป ไปไปไป โอ้ยไปเลยพี่น้องโอ้ยไม่ใช่หรอก ไปแล้วเข้าป่าแล้ว